ประกันออมทรัพย์มีประโยชน์อย่างไร เหมาะกับใครบ้าง ในปัจจุบันผู้คนต่างให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินเพื่ออนาคต การลงทุนเพื่อเพิ่มพูนรายได้หรือการทำประกันเพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สิน หนึ่งในผลิตภัณฑ์ประกันที่ได้รับความนิยมอย่างมาก คือประกันออมทรัพย์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองชีวิตและเงินออมไปพร้อมกัน โดยผู้เอาประกันจะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนดสัญญา หรือหากเสียชีวิตก่อนกำหนดผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสินไหมทดแทน ให้ความคุ้มครองชีวิตในกรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตก่อนกำหนด ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสินไหมทดแทน ซึ่งสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัว ช่วยสร้างวินัยในการออมประกันรูปแบบออมทรัพย์มีระบบการชำระเบี้ยประกันรายเดือนหรือรายปี ซึ่งจะช่วยให้ผู้เอาประกันมีวินัยในการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ได้รับผลตอบแทนประกันออมทรัพย์บางประเภทจะมีการจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้เอาประกัน โดยผลตอบแทนจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของกรมธรรม์ ลดหย่อนภาษีค่าเบี้ยของประกันออมทรัพย์สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปี ประกันออมทรัพย์เหมาะกับใครบ้าง เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะสร้างวินัยในการออมเงิน และต้องการความคุ้มครองชีวิตไปพร้อมกัน โดยไม่ต้องการผลตอบแทนที่สูงมากนัก โดยทั่วไปแล้วประกันออมทรัพย์เหมาะสำหรับบุคคลในวัยทำงานที่มีรายได้ประจำและต้องการวางแผนการเงินระยะยาว ประเภทของประกันออมทรัพย์ แบบจ่ายคืนรายปีผู้เอาประกันจะต้องชำระเบี้ยประกันรายปีตามจำนวนเงินเอาประกันภัยที่กำหนดไว้ โดยจะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนดสัญญา หรือหากเสียชีวิตก่อนกำหนดผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสินไหมทดแทน แบบจ่ายคืนรายงวดผู้เอาประกันจะต้องชำระเบี้ยประกันรายงวดตามจำนวนเงินเอาประกันภัยที่กำหนดไว้ โดยจะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนดสัญญา หรือหากเสียชีวิตก่อนกำหนดผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสินไหมทดแทน แบบจ่ายคืนปลายงวดผู้เอาประกันจะต้องชำระเบี้ยประกันรายงวดตามจำนวนเงินเอาประกันภัยที่กำหนดไว้ โดยจะได้รับเงินคืนทั้งหมดเมื่อครบกำหนดสัญญา แบบสะสมทรัพย์ผู้เอาประกันจะได้รับเงินคืนเป็นงวดงวดตลอดอายุสัญญาหรือหากเสียชีวิตก่อนกำหนดผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินสินไหมทดแทน การเลือกซื้อประกันออมทรัพย์ ความต้องการพิจารณาว่าต้องการความคุ้มครองชีวิตมากน้อยเพียงใด และต้องการผลตอบแทนที่สูงหรือไม่ ความสามารถในการชำระเบี้ยประกัน พิจารณาความสามารถในการชำระเบี้ยประกันในแต่ละงวด เงื่อนไขของกรมธรรม์ศึกษาเงื่อนไขของกรมธรรม์อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อ ประกันออมทรัพย์เป็นผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่มีประโยชน์มากมาย โดยให้ความคุ้มครองชีวิตและเงินออมไปพร้อมกัน เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะสร้างวินัยในการออมเงิน และต้องการความคุ้มครองชีวิตไปพร้อมกัน การเลือกซื้อประกันรูปแบบออมทรัพย์ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการและความสามารถในการชำระเบี้ยประกัน